อย่าเพิ่งไป คุยกับฉันก่อน ถ้าเกิดว่าเธอไม่ชอบฉันเนี่ย ฉันจะไป แต่ถ้าเธอชอบฉันเนี่ย อะไรมันก็ไม่สำคัญทั้งนั้นเปรี้ยว
เมื่อก่อนเปรี้ยวก็เคยคิดอย่างหมอค่ะ แค่รักคำเดียวเท่านั้น อย่างอื่นไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปสนใจ แต่ถึงวันนี้ เปรี้ยวรู้แล้วว่าเราทำตามใจตัวเองทุกอย่างไม่ได้หมอ เปรี้ยวไม่ได้โลกสวย และเปรี้ยวก็ไม่ได้เดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ แต่นี่คือสิ่งเดียวที่คนไม่มีอะไรดีอย่างเปรี้ยว ขอทำเพื่อหมอ หมอจะต้องไม่ด่างพร้อยเพราะเปรี้ยวค่ะ
ฉันจะกอดเธอไว้
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง